ถ้าผมกลับไปมีคนถามว่าไปนมัสการหลวงพ่อคูณมาเขาถามว่าหลวงพ่อคูณเป็นคนอย่างไรหลวงพ่อใจผมตอบว่าไงครับ
แต่ก็เป็นคนก็เป็นพระธรรมดาอย่างพระบ้านเองนี่แหละว่างั้นเนี่ย แต่ก็ไม่มีวิเศษวิโสอะไรดอกก็คือพระทั่วๆไป ไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐเลิศเลออะไร
แต่ก็ต้องถามต่อว่าถ้าไม่ประเสริฐเลิศเลยทำไมจึงคนไปหาเป็นหมื่นเป็นแสนมากมายอย่างนี้ ผมจะตอบว่ายังไงดี
ก็ตอบว่า ผล งานของท่านมี ท่านสร้าง ใครเอาเงินไปถวายท่านก็ไม่เก็บกักกัน มีแต่เรื่องก่อเรื่องสร้างอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา ทำอยู่เดี๋ยวนี้ โรงเรียนที่กูว่านี่190 ล้านนี่ ได้แต่โรงเรียน อุปกรณ์ไม่มี แล้วพระราชจะเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินมาจากพวกมึงนี่แล้วที่นั่งอยู่นี่แหละช่วยคนละ10 บาท20 บาทกูก็ไป ซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนมาอีก
ครับ แต่ถ้าก็ถามว่าหลวงพ่อคูณเคาะหัวมาแล้วเป็นยังไงจะตอบว่าไง
บางคนก็ ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดี ก็ต้องบอกตรงอย่างนี้หนึ่งหรือว่าคุณได้เคาะนั่นก็คือกันได้โรงพยาบาลทั่วไป ที่คนป่วยเขาไปรักษาเนี่ย
ครับ
คนตายก็มีคนไม่ตายก็มี
ครับ
ถ้าเคาะไม่รู้จักตาย ใครก็มาเคาะหมดเท่านั้นเอง
ครับทุกเย็นนี้จะมีธนาคารมารับเงินไปเก็บไว้หมด ในนี้จะไม่เก็บเงินเอาไว้เลยแต่ว่า
ไม่มีหรอก
ทุกเย็นจะมีธนาคารไปเก็บ หลวงพ่อมีวิธีควบคุมบัญชี ที่มั่นใจว่าไม่มีการรั่วไหล
การรั่วไหลก็ รั่วไป คือการได้ เองไป กั้นตรงกั้นระบังดักปลาเนี่ย จะให้ได้ทุกตัวใครก็เคยเลย ตัวไหนได้ก็เอาตัวไหน รอดไปได้ข้ามไปได้ก็ช่างมัน
ครับ
ตัวไหนได้เองก็เอาตัวไหนอยู่ก็เอาตัวไหนไม่ได้ก็เลี้ยไป ทำใจอย่างนี้เองจะได้อย่าไปเป็นห่วงเป็นใยอยู่เดี๋ยวจะป่วย
ครับอืม
เป็นห่วงเงินเงินกูจะรั่วจะไหลเข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปเที่ยวยึดเที่ยวถือ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ป่วยแต่เนี่ยคน
ครับ
มันก็ตายอย่างนี้
อืม
ได้ก็เอาไม่ได้ก็เรียกไปเอาถ้ามึงจะเอาเอาไปงานก็ช่างมันเรื่องของมึงเหลือกูก็เอาไม่เหลือกูก็ไม่เอาดักเอาช่างมัน
ครับ
นึกแต่อย่างนี้อย่างสบายใจดี
อืม
มึงเข้าใจไหมนี่
ครับ ครับ เวลาหลวงพ่ออยู่คนเดียว อยู่กับตัวเองหลังจากที่ทำอะไรทั้งหมดกับคนเป็นหมื่นเป็นแสนต่อวันแล้วเนี่ย บอกกับตัวเองว่ายังไง เวลามีโอกาสคิดตัวเองคนเดียวนะครับ
ก็นึก ว่า เขาก็หาที่พึ่งไม่ได้เนาะเขาจะมาหาเรา ไม่มีบ่อนที่ยึดเหนี่ยว วาระจิตใจ ได้มาหากูยังมึงมาหากูก็ได้ยินได้ฟัง คือยังหายกลุ้มใจไปอีกแหละมึงก็
ครับ ครับ ตัว